เป็นแบบฝึกหัดนะครับ สำนักพิมพ์ Mac Education นะครับ ซึ่งอนุญาตให้คุณครูอภินันท์นำหนังสือนะครับเล่มนี้มาสอนใน YouTube แล้วก็ในแฟนเพจ คุณครูอภินันท์ต้องขออนุญาตนะครับนะถ้าไม่ขออนุญาตนี่ไม่กล้านำมาสอนนะครับ กลัวบริษัทเขาจะฟ้องเอานะครับ มาข้อที่ สิบ นะครับ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดของบทที่ ห้า เขาบอกว่า I want to do a jigsaw puzzle แปลว่าฉันต้องการที่จะเล่นนะครับ ดูในที่นี้ไม่ต้องไปแปลว่าทำนะครับนะ เขาทำมาแล้วนะครับจิ๊กซอว์แต่ฉันต้องการเล่นนะครับ I want to do a jigsaw puzzle ก็คือต้องการที่จะเล่นจิ๊กซอว์ นะครับ ก็ให้มาวงกลมว่าภาพไหน A B C D ดังนั้นครูอภินันท์ก็เขียนให้อีกนะครับ ภาพ A นี้นะครับขอไม่ได้เขียนให้นี่คุณครูอภินันท์เขียนให้เองนะครับว่าภาพนี้คือทำอะไรครับ อ่านหนังสือหรือเขียนหนังสือ What I want to read a book ฉันต้องการอ่านหนังสือหรือเขียนหนังสือก็ I want to write a book ก็ได้นะครับนะ ก็เป็นภาพ A แต่เขาไม่ได้เขียนให้นะ คุณครูเขียนเพิ่มเติมให้นักเรียนได้เกิดความรู้ขึ้นมานะครับ ภาพ B นี้ทำอะไรครับ จัดผ้าห่ม หรือว่าจัด ที่นอนนั่นเองนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า make the bed นะครับ นักเรียนนะ make the bed แต่คุณครูออกเสียงขอโทษทีนะครับนะ มีบางคลิปแล้วคุณครูมานั่งฟังดูทีหลังออกเสียงต่ำไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ bed นะครับนะ bed I want to make the bed นะครับ ฉันต้องการจัดที่นอนนะครับ ไม่ได้แปลว่าทำเตียงนะจำไว้เลยศัพท์นี้ make แปลว่าทำนะครับ bed แปลว่าเตียง แต่ไม่ได้แปลว่าทำเตียงนะครับ ไม่ได้ไปเอาไม้มาตอกตะปูทำเตียงไม่ไม่เกี่ยวนะครับนะ แต่แปลว่าจัดที่นอนเนี่ยกำลังพับผ้าห่มจัดที่นอนให้เรียบร้อยนะครับ make the bed I want to watch T V นะครับ ที วี ต้องเขียนตัวใหญ่นะ ถ้าเขียนตัวย่อนะครับ แต่ถ้าเขียนตัวเต็มก็ television นะครับ ตัว T นี้ก็เป็นตัวตัว T เล็กนะครับนะ นี่หลักการเขียนภาษาอังกฤษ ฉันต้องการ watch ดู ที วี นะครับ I want to do a jigsaw puzzle นะครับ ก็เป็นภาพนี้นะครับ ในการเล่นจิ๊กซอว์ต่อจิ๊กซอว์นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ วงกลมตัว D นะครับ คุณครูก็เขียนให้ด้วย เป็นนั้นว่าจบหน้าที่ ห้าสิบสอง และจบบทที่ ห้า ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวคุณครูขอ ขอบใจนะครับ ลูกนันทิดาอ่อนโยนนะครับ ที่เข้ามาดู สตรีมสดของคุณครูเมื่อกี้นะครับนะ ก็ได้ ส่งภาพ ยิ้มมาให้คุณครูนะครับนะก็ขอขอบใจมากครับลูก โอเคครับเป็นอันว่านะครับนะกับผมได้นำเอาหนังสือ New Say Hello โฟร์ New Say Hello ห้า New Say Hello หก นะครับซึ่งเป็นหนังสือของสำนัก Mac สำนักพิมพ์ Mac Education นะครับเพราะว่ากระผมได้ขออนุญาตจากสำนักพิมพ์นี้นะครับเขาก็อนุญาตมาเป็นที่เรียบร้อยก็สะดวกนะครับในการนำมาสตรีมสดหรือนำมาสอนให้กับนักเรียนทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นกระผมก็ใคร่ขอขอบคุณสำนักพิมพ์ Mac Education ไว้ในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กับผมจะทำสลับกันไปนะครับนะเพราะว่าป .สี่ ตอนนี้ก็ได้ทั้ง Student Book และ Workbook นั้นถึงหน้าที่ห้าสิบกว่าๆก็คือจบบทที่ห้านั่นเองนะครับซึ่งเทอมละห้าบทนะครับบทที่หกถึงบทที่สิบนะครับครูอภินันท์ค่อยมาทำต่อเดี๋ยวไปทำป .หก นะครับเพราะช่วงนี้นะครับเทอมที่สองของป .หก นี่กำลังเรียนนะครับนะคุณครูก็ได้ทำถึงบทที่ห้าไว้จบแล้วทั้ง Student Book และ Workbook ก็จะทำบทที่หกถึงบทที่สิบให้จบทั้ง Student Book และ Workbook นะครับแล้วค่อยมากลับมาทำของของป .สี่ ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับนะก็สลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งของม .หนึ่ง นะครับนะก็ช่วยช่วยบอกกันด้วยนะครับนะลูกๆที่ใช้หนังสือ New World One นะครับ รู้สึกว่าจะมีนักเรียนเข้ามาชมคลิปน้อยไปนิดหนึ่งนะครับนะอาจจะเป็นการยังไม่ทราบนะครับว่าคุณครูได้นำมาหนังสือ New World One ของสำนักพิมพ์ไทยวัฒนาพาณิชย์นะครับของสำนักพิมพ์ไทยวัฒนาพาณิชย์เนี่ยเขาเน้นมาเลยนะครับนะว่าห้ามคุณครูเฉลยเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะไม่ได้เป็นแรงจูงใจให้นักเรียนเข้ามาดู แต่ก็คุณครูมีเทคนิคนะครับนะมีเทคนิคในการที่จะช่วยนักเรียนเพราะฉะนั้นลองดูนะครับเข้ามาดูว่า New อ่า New World One นะครับของชั้นม .หนึ่ง นั้นคุณครูอภินันท์สอนแบบไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็คุณครูได้สอนอ่า Access สามนะครับของชั้นม .สาม ซึ่งเป็นคลิปแรกๆเลยนะครับนะที่ได้ทำช่อง YouTube ขึ้นมาพร้อมกันนั้นนะครับเมื่อใกล้จะถึงฤดูสอบโอเน็ตนะครับในเดือนกุมภาหรือเดือนมีนาคมเนี่ย ถ้าอย่างไรเสียลูกๆนะครับที่เรียนอยู่ชั้นป .หก นะครับนะ อยู่ชั้นม .สาม หรือลูกๆที่อยู่ชั้นม .หก นะครับที่เข้ามาเจอคลิปครูอภินันท์ก็มีนะครับการ เฉลยแบบฝึกหัดข้อสอบจริงนะครับสี่ปีล่าสุด ของทั้งสามระดับชั้นคุณครูอภินันท์ก็นำมาเฉลยให้ในช่อง krunan Channel ด้วยเช่นกันนะครับนั้นก็ขอให้นักเรียนช่วยบอกต่อกันนะครับนะช่วยบอกต่อกันว่าช่องครูอภินันท์นี่นำอะไรมาสอนบ้างวันนี้ก็ขอจบการสตรีมสดไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมวันนี้ก็ขอทำความสวัสดีและจากไปแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, Alright. Okay, okay.